สวัสดีครับวันนี้จะมาแกะกล่องพร้อมรีวิว นาฬิกาดิจิตอลสั่งจาก Shopee ตัวนี้ราคาไม่แพงครับ แกะกล่อง กันให้เห็น ครับ ข้างใน ก็จะมี นี่ครับหน้าตา นาฬิกาดิจิตอล ในนี้ก็จะมีคู่มือครับ การตั้งค่าต่างๆ ตัวนี้ มีอุณหภูมิแล้วก็ ตั้งค่าเวลา 12 24 ปฏิทินนะครับ แล้วก็เวลา มี 4 อย่าง นี่ครับหน้าตาคร่าวๆ สวยครับ นี่เป็นพลาสติก รูปร่างหน้าตาสวย ด้านข้างจะมีที่ชาร์จ ไฟ 5 โวลต์ ข้างหลังจะมีปุ่มปรับ 4 ปุ่มนะครับ ในกล่องจะมี นาฬิกาดิจิตอลแล้วก็ อันนี้มีสายชาร์จนะครับ แถมมาในกล่อง ไม่ใช่สายชาร์จสาย อะแดปเตอร์พร้อม หัวอะแดปเตอร์พร้อมสายครับ ไว้เสียบ กับนาฬิกา เดี๋ยวจะลองทดสอบ เสียบปลั๊กไฟดูนะครับ เสียบปลั๊กไฟ เสียบกับนาฬิกา นี่นะครับ เสียบเข้าไป หน้าตาสวยงาม เวลาตอนนี้ ยังไม่ได้ตั้งนะครับ เดี๋ยวเราตั้งเวลาใหม่ โอเคครับเรามาตั้งเวลากันนะครับ ขั้นตอนแรกเราดูปุ่มที่ข้างหลังก่อนนะครับ ตัวบนปุ่มเล็กเป็นปุ่มรีเซ็ตนะครับเอาไว้รีเซ็ตการตั้งค่าต่างๆของเครื่อง อันนี้ปุ่มเซตนะครับปุ่ม up ปุ่ม down ก็ปุ่ม X มีอยู่4ปุ่ม ขั้นตอนแรกเรากดปุ่มบนนะครับ ปุ่มบน กดปุ่มบนสุด ปั๊บ กระพริบตรงนี้นะครับ เป็นปีคริสตศักราชนะครับ เราก็กดอัพขึ้นไป นี่คริสตศักราช 2021 นะครับ 7 8 9 10 11 21 แล้วก็กด เซตยืนยัน อันนี้ก็พริบเดือนนะครับเดือน 3 กดอัพ กดยืนยัน คือปุ่มเซตนะครับ อันนี้วันที่ 4เนี่ยเห็นไหมวันที่ 4 วันพฤหัสตรงครับวันนี้วันพฤหัส แล้วก็กดปุ่มบนเซต อันนี้จะ ตั้งเวลานะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้ก็คือ 12 ชั่วโมงนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับเรากดปุ่มอัพขึ้นไป ตอนแรกมันก็จะผ่าน 12 ชั่วโมง ของ PM ก่อนนะครับ 12 ปั๊บอันนี้ก็เป็น 24 ชั่วโมง เราดูจากนาฬิกาตอนนี้ 18:41 น.นะครับ กดปุ่มอัพ ให้ถึง 18 นาฬิกา 5 6 17 18 18 นาฬิกาก็ ยืนยัน ก็กดนาทีนะครับตอนนี้ 41 4 5 6 7 8 41 แล้วก็กดยืนยัน อันนี้เป็น น่าจะโหมดนาฬิกาปลุกนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ตั้งครับ ผ่านไปเลยครับ กดเซตอีกครั้ง เซต เซต นี้กลับมาหน้าที่แสดงผลปกตินะครับ อันนี้เป็นอุณหภูมิ ภายในห้องนะครับ อันนี้วันพฤหัส อันนี้ปีคริสตศักราชนะครับ 2021 นี่เดือน นี่วัน นี่เวลา ต่อไปผมจะลอง ทดสอบ ถอดปลั๊กแล้วก็เสียบดูนะครับ ว่ามันจะจำเวลาที่เราตั้งไว้ตอนนี้ได้หรือเปล่านะครับ รอสักพักนะ โอเค เสียบ ปลั๊ก ใช้ได้ครับ มันยังจำเวลาที่เราตั้งไว้ได้อยู่ ไม่มีเปลี่ยนแปลงครับ โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ